เป็นญาติกับอิงไง
จะได้ เดี๋ยวสวยๆสักภาพนึง
มันต้นไม้มันต่ำนี่นี่เออต้องนั่งตรงนี้เต็มอ่ะ
ไปไป
เขาจัดไว้ให้แล้ว
พูด
นั่งนั่งนั่ง ต้อง จุ้ยไม่อยากจะมีภาพสักภาพเลยมาเที่ยวเนี่ย ปูนมานั่งตรง support ไหม
ไม่เลย
นั่งสักกลางเลยเดี๋ยวแอน เห็นกระเจียวปะ
ช่วยเอาตะคนอีกแล้วหรือเปล่า
เอาคนตัวเล็กๆเอากระเจียวใหญ่ๆ
ใช่ หาให้สักก้านกระเจียวเลยนะ
ยุงบังหน้า
นั่นไงยุงกลางเลนเลย
มียุงคุย บอกแล้ว ไอขึ้นเลยขอบใจ น่ารักที่สุดเลยคนนี้
ช่วยต้องยืนบนแผ่นปูนมั้ง ถึงจะได้เห็นดอกไม้ไหม
มา มา
ช่วยเห็นคน
ยุงแม่งมาตอมอะไรวะ มาเราถ่ายให้จุ้ย ไปนั่งกับเพื่อนนะ
เที่ยวมันยังไม่ได้รูปสวย
ต้ามันเป็นทางลัดเหรอ มือเย็นเนาะ ก็ต้า ทางนี้เขาไม่ให้ไปอ่ะไม่ นี่เขาให้ไป แต่ว่าจะไปไงล่ะ